อันนี้ลูกศิษย์เรียนมาที่สอนนะครับ เรียนแล้วก็ลองไปกับตัวเองได้เลย ที่นี่ไม่ได้สอนให้แค่ทำให้เป็นนะครับ แต่ว่าสอนให้เก่ง แต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ให้ครบนะครับ
อาร์ตวิสุทธ์ อาร์ตวิสุทธ์เรียนมากี่วันละ
สองวัน
อ่ะลองเปิดดูอันนี้วันที่สองวันเหรอ ไม่เรียนนี่มันวันเดียวนะใช่ไหม
ครับ
อ่ะลองเปิดดูสิอันนี้ล็อกอยู่ใช่ไหม อีสุ
ปกติที่นี่นะครับ เราจะสอนให้ลงมือทำพอเรียนจบปุ๊บนะครับ เรียนในแต่ละวันเนี่ย จะต้องให้มีการเหมือนกับเราเรียกว่าเวิร์กช็อปก็คือให้ลงมือทำแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มคล่องแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพาไปนอกสถานที่นะครับ เพื่อให้เห็นหน้างานจริงว่าเป็นยังไง หน้างานจริงๆแล้วมันแตกต่างจากการเรียนเยอะเลยฮะ เพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยไม่ไม่มีการไม่มีลูกค้ามากดดัน ก็อยู่ในห้องแอร์นะครับ ไม่ได้มีเลยไม่ได้มีอากาศร้อนนะครับ ทีนี้เวลาเราไปอยู่หน้างานจริงก็จะมีเรื่องของแรงกดดัน แล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อน ถ้าอยู่ในบ้านลูกค้าก็ดีไป แต่ถ้าเกิดไปอยู่กลางแจ้งเนี่ยก็จะต้อง ควบคุมอารมณ์ ให้ได้นะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างทำกุญแจยากไหม
ไม่ก็
ไม่ยากนะ
ทำบ่อยๆจะชำนาญ
อันนี้จบอะไรมา
จบปวส
ช่างไฟ โอเค เราซ้อมมันต่อ
ครับ
ไม่ยากนะ
ครับไม่ยาก
ทำได้แบบไม่งงนะ นี่ตัวพี่เองนะไม่ใช่ระผมนะ เออเราเราสอนให้ไม่ได้สอนให้เป็นนะสอนให้เก่งโอเคป่ะ
ครับครับ ครับผม
สำคัญมากอ่ะพี่ซ้อมต่อไป